รอบๆนี่เป็นป่านะคะทุกคน เบิ่ง ตะกี้ยังหิมะยังบ่ทันมาแนมเบิ่งมันก็สิเป็นเงียบเงียบ เงียบเงียบวังเวงนะคะ เป็นตาย้านนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันแนมันมันแนมไปมันก็เป็นสีขาวงาม ผู้ใดรักความสงบก็มาประเทศสวีเดนนะคะ เงียบมาก พ่อใหญ่ว่าบ้านหลัง ตึกหลังนี้ประมาณมีอายุประมาณสามร้อยปี สามร้อยปีบ่มีคนอาศัยอยู่นะคะทุกคน
On this side, deer run, you see.
ข้างหลัง หืม พ่อใหญ่ว่า ฮอยฮอยกวาง เป็นฮอยน้องกวาง โอ้ ฮอยน้องกวางเพิ่นออกมาหากิน
They go.
น้องกวางออกมาหากิน พ่อใหญ่ว่า บ่สามารถกินได้ เป็นเหยี่ยว หมาเหี่ยว <laughs> หมาบ่เหี่ยวก็บ่กินเด้อ <laughs> ไผสิว่ากิน มันเป็นโรงงานเขานะคะทุกคน เป็นตึกร้างนะคะนี่ มีอายุประมาณสามร้อยปี มาตอนกลางคืนน่าย้าน เป็นตาย้าน มันเงียบอะทุกคน มันเงียบ มันบ่มีคนออกมาย่าง มันหนาว <laughs> เบิ่งตึกร้าง Before about old house
Old company.
this old company
Yeah, same, same.
อ๋อ พ่อใหญ่ว่าเป็นบริษัทเก่า เป็นบริษัทเก่านะคะทุกคน
They fix about, I don't know, iron.
เป็นบริษัทเก่า คล้ายๆสำนักงานแบบนี้หรือเปล่า เป็นคลองน้ำนะคะ เป็นคลองน้ำนะคะทุกคน ประเทศไทยเฮาก็สิออกไปนาไปไร่ไปนา ไปปั้นคันแทนา อู้กวาง อู้ No, not see.
But moving, yeah.
เห็นกวางทุกคน เห็นน้องกวาง ประเทศไทยเฮาก็สิออกไปปั้นคันแทนา ขุดดิน บ้านเมืองเขาก็ต้องขุด หิมะนะทุกคน เนี่ยทางนี้เขาจะเป็นรถเขามาเฮ็ดให้ แต่ว่า คันเป็น บ้านเฮานี่ทางก็ต้องเฮ็ดเอาเองนะคะ มันสิเป็นงานหนักแน่อยู่นะคะทุก คน
We go inside here. Slowly, slowly.
มาจอบเบิ่งน้องกวาง พ่อใหญ่บ่มาทางนี้ มาจอบเบิ่งน้องกวางนะคะทุกคน สิเห็นเพิ่นบ่ เห็นบ่
No,
No.
run away.
<laughs> น้องลิง <laughs> ทุกคนเห็นน้องกวางบ่ ทุกคนเห็นกวาง กำลังย่างพุ่นน่ะ ใกล้ๆรถคันสีขาวทุกคน นี่นะคะนี่
Soon you see him. Like this.